ส่วน legends ตัวนี้แปลว่าตำนานนะลูก ตำนาน ตำนานนี่ไม่ใช่ว่าตำแป๊บเดียวอะไรไม่เกี่ยวกันนะ เล่นมุกบ้างคุณครู นะครับ ตำนานคือเป็นที่เล่าขานกันมานะครับ ไม่ใช่นั่งตำอยู่นานหลายชั่วโมงไม่เกี่ยวกัน <laughs> เล่นมุกบ้างเล่นมุกบ้าง
มาเรียนกันต่อหน้า สี่สิบแปด นะครับผมหนังสือ Smile หนึ่งวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะครับ D R A W อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า draw นะครับ คุณครูไม่ได้เขียนคำอ่านให้แล้วนะครับ เพราะเขียนมาเยอะแล้ว แปลว่าอะไรครับ แปลว่าวาดรูป อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า the ไม่ต้องแปลนะครับ เป็นคำนำหน้า อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง จงวาดรูปสัตว์เลี้ยงนะครับ เติม s ก็คือสัตว์เลี้ยงหลายๆชนิดนะครับ ดังนั้นนะครับผมตรงนี้คุณครูเขียนให้ขึ้นมาเองนะครับในหนังสือไม่มีนั่นก็คืออยู่ในรังนี่เป็นรังนกนะครับนะ ดังนั้นอยู่ในรังนกก็ต้องเป็นนกนะครับ นักเรียนก็วาดรูปนกลงไปแหมคุณครูวาดไม่ค่อยเป็นซะด้วยนะครับนะครับ บอกวาดยากนะครับนะคุณครูขออภัยด้วยจริงๆนะครับนะวาดวาดรูปนกก็ไม่ค่อยเป็นนะครับนะ นะ วาดรูปไปหางมันอย่างนี้หน่อยนะครับอ่าวาดรูปนกลงไปวาดลงไปในรังนะครับนะ แต่คุณ ตรงนี้ในตะกร้านะครับ ก็เป็นแมวนะครับลูกเราวาดแมวลงไปในตะกร้านี้นะครับสมมติว่าแมวนะครับ แล้วก็นี่วาดปลาอยู่ในโถนะครับ ปลานะครับนะ นี่คุณครูนี่ไม่เก่งไม่เก่งเรื่องวาดภาพเลยนะครับอ้าวเป็นรูปคนไปเฉยเลยนะครับนะ รูปปลา ทำไงให้เป็นรูปปลานะครับ แล้วก็วาดรูปสุนัขอยู่ในคอกนะครับ ขอไปนะครับนะคุณครูวาด นะปลานี่ เอาใหม่นะครับวาด แหมวาดปลาไม่เป็นปลา วาดรูปสุนัขนะครับนะอยู่ในคอก แล้วก็วาดรูปอ้อนี่นะครับนะ bird นกวาดนกนะครับ bird cat นะครับแมวนะครับ dog นะครับวาดตรงนี้นะครับ dog hamster นะครับวาด hamster และก็วาด อ่า rabbit นะครับกระต่าย วาดกระต่ายกินผักนะครับ วาดกระต่าย โอเคนะครับ พอไปจริงๆแหมคุณครู ดูท่าทางจะไลฟ์สด พอสอนเยอะพูดเยอะมันก็จะคันคอนะครับ จบหน้า สี่สิบแปด ครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.